สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับตัวนี้เป็นสวิงอาร์มรถมอไซค์นะครับเดี๋ยวเราจะยิงทำความสะอาดก่อนที่จะไปทำสีนะครับวันนี้เรามีทรายที่จะมาแนะนำในการยิงทำความสะอาดนะครับตัวนี้เป็น ทรายแก้วนะครับ ทรายแก้วนะครับก็จะมีเบอร์นะครับก็คือเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ถ้าเกิดว่าเบอร์2นะครับก็ค่อนข้างที่จะหยาบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการความละเอียดนะครับมีถึงเบอร์5นะครับเราจะลอง ยิงนะครับตัวนี้เป็นสวิงอาร์มนะครับแล้วก็เราจะมาลองใช้กับตู้พ่นทราย SB22 ของ Smart นะครับซึ่งตู้พ่นทรายรุ่นนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าสามารถที่จะ ใช้ได้หมดทุกทรายนะครับไม่ว่าจะเป็นทรายแก้วทรายกระจกทรายเพชรหรือทรายก่อสร้างทั่วไปนะครับวันนี้เราจะยิงกันแบบที่ไม่ต้อง ต่อเครื่องดูดนะครับลองดูว่ายิงออกมาแล้วนะครับฝุ่นจะเยอะหรือเปล่านะครับหรือยิงออกมาแล้วนะครับว่าจะกัดดีขนาดไหนนะครับเราจะใช้ตัวปั๊มลมของไทเกอร์ขนาด150 ลิตรแรงดัน10 บาร์นะครับในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวเม็ดทรายนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทรายแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดเบอร์4นะครับไม่หยาบมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ละเอียดเกินนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองใส่อยู่ที่ประมาณ5กิโลนะครับจริงๆนะครับตู้รุ่นนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้ตั้งแต่ขนาด4โลถึงขนาด10กิโลนะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับตัวนี้นะครับผมขออนุญาตใส่เลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนทรายนะครับอันนี้ผม บอกไว้นิดนึงนะครับควรที่จะล้างตู้ให้สะอาดนะครับ เพราะว่าทรายจะได้ไม่ปนกันนะครับนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยวันนี้เราจะลองทรายแก้วดูนะครับ ว่าคุณภาพก็จะเป็นยังไงตู้พ่นทรายรุ่นนี้นะครับมีหลายท่านนะครับที่ถามกันมาเยอะมากนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีชิ้นงานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วจะทำยังไงนะครับคือรุ่นนี้นะครับมัน กลไกของตู้พ่นทรายนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะมีสายนะครับที่จุ่มทรายแล้วก็มีปืนนะครับท่านมีชิ้นงานที่ค่อนข้างที่ใหญ่แล้วไม่สามารถที่จะใส่ตู้ได้นะครับก็ถอดออกมานะครับเอาตัวนี้นะครับเอาทรายใส่ถังนะครับจุ่มลงไปนะครับอีกหัวหนึ่งนะครับก็ต่อเข้ากับถังลมเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับ เนื่องจากวันนี้เราไม่มีผู้ช่วยนะครับนี่นะครับตัวนี้ ใส่ลงไปเลยชิ้นงานเดี๋ยวผมใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวตู้นะครับมีลูกค้าเนี่ยถามมาเยอะมากนะครับว่า มีอะไรให้บ้างนะครับก็คือเป็นตู้พร้อมยิงพร้อมอุปกรณ์นะครับเพียงแค่ท่านมีปั๊มลมนะครับมีทรายก็สามารถยิงได้เลยนะครับที่เราแถมไปให้กับตัวตู้นะครับก็จะมีฟิล์มนะครับที่ติดไปนะครับถุงมือเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปืนมีสายอุปกรณ์ข้างในก็มีให้ครบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะยิงให้ดูนะครับแล้วก็ตัวตู้นะครับข้างในจะมีไฟนะครับส่องสว่างอันนี้เราเสียบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับมันไม่มีตะแกรงข้างล่างนะครับทำให้เวลาที่เราวางชิ้นงานเห็นไหมครับเราสามารถที่จะวางลงไปข้างล่างได้เลยนะครับนี่นะครับถ้าเกิดว่าเวลาที่เรายิงนะครับยิงในลักษณะนี้อย่ายิงเข้าหาตัวเองนะครับนี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ออก ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว ทรายซิลิคอนนะครับเวลาที่เรายิงนะครับ จะเห็นเป็นประกายไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกับความละเอียดซึ่งจะมากกว่านะครับ
ไม่มีประกายไฟนะ
รุ่นนี้ไม่มีประกายไฟนะครับฝุ่นค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองยิงเพิ่มนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่นะครับประมาณตรง บริเวณตัวนี้นะครับด้านขามานี่นะครับ ลองดูนะครับว่ายิงแล้วเป็นไงนะครับนี่นะครับดูเห็นไหมครับกัดเร็วนะครับ ตัวนี้ นะฮะ นี่นะครับนี่นะครับดูนะครับค่อนข้างที่จะกัดเร็วนี่นะครับ พยายามจะยิงใส่มือหรือยิงเข้าหาตัวหน้ากากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ฟิล์มนะครับที่เราใช้นะครับมันหมดเร็วเดี๋ยวผมจะ เอาชิ้นงานนะครับมาให้ดูก่อนนะครับว่ายิงออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับในเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นงานที่เรายิงออกมาได้นะครับ ตัวนี้เป็น ชิ้นงานที่เราเพิ่งยิงไปเมื่อกี้ก็คือในประมาณนี้ส่วนนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับส่วนที่เป็น ตรงบาร์ข้างบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นชิ้นงานที่เราพ่นออกมาได้นะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะ เรียบเนียนและกัดเร็วพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกงานกัดสีนะครับกัดได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกงานสนิมหรือกัดลึกนะครับก็จะสู้ทรายเพชรไม่ได้นะครับอันนี้คุณภาพนะครับอาจจะ ไม่ได้ด้อยกว่ากันนะครับแต่ว่าเป็นงานคนละประเภทแค่นั้นเองนะครับ หากท่านที่ อยากลองทรายแก้วนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับหรือท่านที่ อยากลองพ่นนะครับยังไม่มี ตู้นะครับเราก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น SB22 นะครับหรือมีตู้แล้วนะครับอยากได้ปั๊มลมแรงๆปั๊มลมดีๆนะครับตัวนี้ก็เป็น ของ Tiger นะครับขนาด150 ลิตรนะครับตัวนี้แรงดันมันได้ถึงขนาด10 บาร์นะครับ สอบถามข้อมูลก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 096 935 9907 นะครับโทรมาคุยกันเปลี่ยนความรู้นะครับวันนี้นะครับผมและทีมงานนะครับต้องขอลาไปก่อนขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ